สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยกใน Pick a Card Reading กันอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ค่ะจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาและเรายังมีใจตรงกันหรือเปล่านะคะสำหรับถามถึงแฟนเก่าคนคุยในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่ห่างหายกันไปจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วมาดูเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาว่าเขายังมีความรู้สึกหลงเหลือกันอยู่หรือเปล่า หัวข้อในวันนี้จะเป็นคำตอบให้กับคุณผู้ดูทุกท่านค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมองไปที่กองไพ่รู้สึกว่ากองไหนเขาโฟกัสหรือมีแรงดึงดูดใจต่อเรามากที่สุดขอให้คลิกเข้าไปฟังที่กองกองนั้นนะคะ หากใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องราวของคุณและเขาสามารถคลิกอีกรอบนึงเพื่อความแน่ใจก่อน แต่เมื่อคุณคลิกแล้วก็ฟังอีกรอบนึงมันยังเป็นไพ่กองเดิมอยู่นั่นมีโอกาสสูงมากว่าน่าจะคือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาค่ะ โอเคค่ะ ไพ่มีทั้งหมด3กองด้วยกันนะคะ คือกองนี้ค่ะ กองที่1กองที่2และก็กองที่3ค่ะ เรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากกองแรกก่อนค่ะ อันดับแรกก่อนนะคะหยกขอถามความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก่อนนะคะ เพื่อความ make sure ก่อนว่านี่จะเป็นเรื่องราวของคุณ หากใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ เราไม่ได้รู้สึกยังไง หรือไม่ได้รู้สึกแบบอย่างนั้นกับเขา ขอให้ลองคลิกไปดูที่กองอื่นๆก่อนนะคะ แต่ถ้าหากใครฟังแล้วรู้สึกว่ากองนี้แหละค่ะคุณหยกมันคือเรื่องราวของเราแน่นอนเลย มีโอกาสสูงค่ะว่ากองนี้แหละจะเป็นเรื่องราวของคุณและเขานะ โอเค ที่ผ่านมาความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันเปี่ยมล้นไปด้วยความรักหรือการที่ให้ไม่เท่าเทียมกัน คือคุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มาจนรู้สึกคิดว่าฉันควรปลงหรือควรปล่อยวางกับความรู้สึกแบบนี้ได้แล้วนะ เพราะว่าแม้ว่าฉันจะเครียดหรือคิดมากหรือไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ขนาดไหน มันก็ดูท่าแล้วไม่มีวี่แววว่ามันจะได้พัฒนาไปอยู่ในจุดที่เราต้องการจนคุณกลับมาโฟกัสหรือกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้วอะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแบบ The Emperor อะ คุณมาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตของคุณมากกว่าที่จะกลับไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักหรือโฟกัสกับตัวเขา คุณรู้สึกแบบปล่อยวางกับ สิ่งเหล่านั้นแล้ว คือคุณกลับมารักตัวเองแต่ในเสี้ยวหนึ่งของหัวใจคุณ คุณก็ยังแบบมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาหรือมี แวบหนึ่งความทรงจำดีๆร่วมกันกับเขา อย่างเช่นแบบไปสถานที่ท่องเที่ยวร่วมกันแล้วแบบไปแล้วนึกถึงกันและกันอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้มีบางครั้งที่คุณรู้สึกโหยหาและแบบคิดถึงเขาบ้าง แต่ก็ไม่ได้คิดถึงหรือโหยหาเขามากเหมือนแบบเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้ คือตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยู่ได้ แล้วก็แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้พอสมควรอะไรประมาณนี้ค่ะ และความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกต่อเขาที่มีต่อคุณเขามองว่าคุณดูเป็นคนเข้าถึงยากพอสมควร แล้วเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างสวิงในความคิดเขาอาจจะมีความแปรปรวนทางความรู้สึก แล้วแบบเขาเดาใจคุณยากอะค่ะ มันเลยทำให้เขาไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาคุณ แล้วเหมือนเขากลัวคุณไปแล้วเลยทำให้เขาเหมือนแบบ ถอยออกมาตั้งหลัก ในตอนนี้แล้วอะค่ะ ถ้าถามว่าแต่ก่อนเขาชอบคุณไหมอะไรประมาณนี้จริงๆเขาชอบคุณนะ แต่เขารู้สึกว่าคุณและเขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกัน ในหลายๆด้านทั้งนิสัยใจคอหรือทัศนคติความคิดบางอย่างที่มันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะไปด้วยกันได้ยากและนี่คือสิ่งที่เขาคิดอีกทั้งคุณน่ะดูเหมือนปิดกั้นเขาอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้เขากลัวแล้วไม่รู้ว่าจะทำแบบยังไงดีที่จะเข้าหาคุณและทำให้คุณแบบรู้สึกแบบ ภูมิใจหรือรู้สึกแบบพอใจอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาชอบคุณนะ คือเขาชอบคุณมากกว่าที่คุณรู้สึกอีก แต่อาจจะเป็นเพราะตัวคุณหรือเปล่าคะที่ไปปิดกั้นความรู้สึกหรือไปวางมาดวางฟอร์มแบบมีความอีโก้สูงมากเลยทำให้เขารู้สึกแบบคุณไม่ได้คิด เหมือนกันกับเขาอะไรประมาณนี้อะค่ะ อือฮึ แล้วความรู้สึก คุณและเขาตอนนี้อะค่ะมันตรงกันหรือเปล่า ความรู้สึกระหว่างคุณและเขาตอนนี้มันตรงกันหรือเปล่าจริงๆมันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนๆกันแต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกแบบว่าเราเติมเต็มให้อีกฝ่ายแต่อีกฝ่ายก็รู้สึกไม่เพียงพอสักทีซึ่งอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่รู้สึกอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วคนที่เลือกกองนี้ความรู้สึกระหว่างคุณและเขาทั้งคู่มันตรงกันมากๆแต่ต่างคนต่างมีอีโก้ซึ่งกันและกันและไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกต่อกันก่อนในบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า แข่งกันอะใครเปิดเผยความรู้สึกก่อนคนนั้นแพ้อะไรประมาณนี้ค่ะมันเหมือนเป็นการช่วงชิงหรือการเล่นเกมซึ่งกันและกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ใช่แต่ต่างคนต่างชอบกันนะและยังมีความคิดถึงความโหยหาแบบซึ่งกันและกันอยู่คือความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้ถึงเขาคือมันถูกต้องแล้วค่ะคุณและเขาเรารู้สึกเช่นเดียวกันเราชอบกันแต่เพียงแค่ว่าเรามีอีโก้ต่อกันเฉยๆมันเลยทำให้มันไม่สามารถแบบพัฒนาไปได้ถึงแบบจุดสูงสุดของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ค่ะและในอนาคตความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงคะเราและเขาจะยังมี ความรู้สึกต่อกันและกันเหมือนเดิมไหมในอนาคตมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะได้พัฒนาไปถึง จุดขีดสุดของความสัมพันธ์หรือพัฒนาไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมลดอีโก้เพื่อที่จะกลับเข้ามาคุยหรือกลับมายอมหรือมาอ่อนข้อให้ก่อนอะไรประมาณนี้ซึ่งอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะโอเคค่ะ ถัดมาค่ะกองที่2นะคะ ขอเช็คความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น อันดับแรกค่ะ คนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือ เป็นคนที่แอบชอบใครคนใดคนหนึ่งอยู่ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าฉันให้จนฉันรู้สึกเหนื่อยจนฉันกลับมาตั้งหลักและเพียงพอแล้วคือฉันจะไม่กลับไปอีกแล้วในบางท่านอาจจะหยุดหรือบล็อกความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปแล้ว เพราะว่ารู้สึกเพียงพอแล้วมันเหนื่อยแล้วมันอิ่มแล้ว แล้วควรที่จะพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้วตอนนี้คุณโฟกัสกับตัวเอง คือคุณกำลังแบบรู้สึกแบบฉันขอปล่อยความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเป็นไปเถอะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ฉันรู้สึกแบบว่าอยากจะหยุด อยากจะดูแลตัวเอง อยากจะสวยขึ้น อยากจะหล่อขึ้นในบางท่านอาจจะไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสอะไรประมาณนี้ในบางท่านอาจจะเริ่มกิน healthy ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น อยากจะโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันจิตใจของคุณก็ยังรอเขาคนนั้นอยู่ คือจิตใจของคุณยังแบบรอ ยังโหยหา ยังแบบคิดถึงอะไรอาวรณ์เขาอยู่แบบชัดเจน อาจจะมีแอบไปส่องทางช่องสื่อโซเชียลมีเดียของเขาอยู่บ่อยๆ ในบางท่าน หากยังไม่ได้บล็อกกัน หรืออาจจะมีการถามเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหรือเรื่องราวของเขาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้จากคนรู้จักของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ถัดมาค่ะขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะคะ ตอนนี้ค่ะเขากำลังโฟกัสเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินและความมั่นคงของเขาอยู่นะคะ มองว่าในหัวของเขาตอนนี้มีเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินความมั่นคงของเขาเยอะมากๆ เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการงานการเงินและความมั่นคงของเขาในบางท่านอาจกำลังจะพัฒนา ธุรกิจของเขาหรืออาจจะหางานจ็อบเสริมอะไรประมาณนี้ แล้วคุณตอนนี้ มีคนเข้าหาเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทำให้เขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสความรู้สึกนึกคิดนึกถึงตัวคุณมากเท่าที่ควร เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขากำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน แล้วมันก็เหมือนมีคนค่อนข้างแบบเข้ามาหาเขาเยอะ เขาค่อนข้างแบบเป็นคนที่เนื้อหอม อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในหลายๆด้านและเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนหน้าตาดีหรือเป็นคนที่แบบว่ามีวาทศิลป์ในการเจรจาเก่งพูดอะไรไปก็แบบดึงดูดคนเข้ามาหาเขาหมด และเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้เขาก็รู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แต่อาจจะ เป็นแค่เสี้ยวอารมณ์ความรู้สึกใด ในช่วงหนึ่งเท่านั้น เขารู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ คือมันมีแวบหนึ่งที่เขาต้องการที่อยากจะแบบสาน หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ แต่มันเหมือนแบบว่าตอนนี้เขาขอไปทำบางสิ่งบางอย่างให้มันมั่นคงมากขึ้นก่อน แล้วค่อยกลับมาโฟกัสในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาอะไรประมาณนี้ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณอยู่นะคะขอ make sure ค่ะ เขาชอบคุณจริงๆหรือเปล่าคะ คือเขาชอบคุณอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกกองนี้คนคนนั้นเขาอาจจะมีแบบว่ามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าไม่ได้มีเจ้าของอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะพอสมควร มันเห็นชัดเจนมากเขาชอบคุณค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน โอ้ ขาตก เขาชอบคุณแต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนว่าเขาก็มีใครอีกคนนึงที่เขาก็รู้สึกชอบเหมือนกันอะไรประมาณนี้อ่ะ ขอ make sure จริงๆแล้วท้ายที่สุดแล้วเขายังชอบเราจริงๆไหม คือเขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณแล้วก็ชอบมานานแล้วเป็นความรู้สึกชอบที่มันมีความแบบสม่ำเสมออ่าฮะ แล้วใจของคุณระหว่างเขาอะค่ะ ใจเขากับใจคุณเนี่ย มันตรงกันอยู่หรือเปล่า คนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นรักเก่าเนี่ย เป็นคนคุยเก่าเนาะ คือมันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกชอบ มากกว่า กัน อาจจะเป็นเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่รู้สึกแบบชอบหรือให้ใจกับความรู้สึกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป คือถามว่าใจเราตรงกันไหมใจเราตรงกัน แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถอยความรู้สึกออกไปแล้ว อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ค่ะ ที่ถอยความรู้สึกเหล่านั้นออกไปแล้วนะ ใจเรากับใจเขาแบบว่าค่อนข้างแบบตรงกันพอสมควร และในอนาคตล่ะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มันจะไม่ได้พัฒนา มันจะอยู่กับที่ มันจะอยู่กับที่แต่มันจะมีเรื่องของการเอาหน้าที่การงาน มันจะมีเรื่องของการงานเข้ามายุ่งเกี่ยว บางคนอาจจะต้องดีลงานด้วยกันอยู่ อาจจะบางครั้ง อุ้ยขอโทษค่ะ อาจจะมีบางครั้งมีการตั้งดาบในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่คุณก็เขา หรือแบบมันจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อยากให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียง หรือการพูดคุยแล้วแบบมันมีใครบางคนหรือใครคนใดคนหนึ่งที่พูดแล้วไม่ค่อยเข้าหูกันเท่าไหร่ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็จะยังได้ไปต่อ ไปต่อแบบหน่วงๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันที่กองที่3นะคะ อันดับแรกค่ะ อุ้ยหยกขอเช็คความรู้สึก ของคุณที่มีต่อเขาก่อนนะคะ ความรู้สึกระหว่างคุณที่มีต่อเขาเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคง คุณรักเขา คุณมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขามาโดยตลอด คือมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ คุณทุ่มเทความรักให้กับเขาแบบเยอะมากๆ คุณพร้อมที่จะแบบเป็นแฟนกับเขาเลย หรือพร้อมที่จะแบบฉันพร้อมละที่จะพัฒนาสถานะกับเธอ ตอนนี้ฉันรอแค่เธอ เธอจะพอพัฒนาสถานะกับฉันไหม อะไรประมาณนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความรักที่มั่นคงมากๆที่คุณมอบให้เขา และเขาล่ะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็ชอบคุณนะ แต่ เขาอาจจะลืมรักเก่าไม่ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ลืมรักเก่าไม่ได้มันจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเขามีตัวเลือก แล้วแบบอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาในชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้เขาเกิดความลังเลใจ ไม่กล้าที่จะเทใจให้คุณไป 100% ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณ แต่มันเป็นการชอบในลักษณะแบบกักๆ คือเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจทำอะไรในตอนนี้ อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ต้องตัดสินใจเริ่มที่จะทำอะไรก่อน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้สรุปแล้วคุณและเขาใจตรงกันไหมคะ มองว่าเขาคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะ และมันจะ คืออาจจะเป็นคุณที่แบบว่าทุ่มเทความรักให้เขามากเกินไปแล้วแบบเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกหรืออินกับมันมากเท่าที่คุณอินนะคะ และคุณกับเขาใจตรงกันไหม เขาชอบคุณนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีตัวเลือก เขาก็มีคนที่เขาชอบเหมือนกัน เลยมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใจคุณและเขาอาจจะไม่ได้ตรงกัน มันตรงกันแต่ตรงกันแบบเฉียงๆ 80% คือคุณให้เขาเต็มร้อยแต่เขากลับให้คุณมาแค่ 20% อย่างเงี้ยค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะได้พัฒนาไหม อาจจะไม่ได้พัฒนา อาจจะได้จบกันไป คุณและเขาอาจจะมีปัญหาหรือทะเลาะหรือมีปากเสียงกันก่อน เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันหยุดชะงัก หยุดกับที่ และไม่ได้เดินต่อ และคุณกับเขาอาจจะได้จบความสัมพันธ์กันแบบงงๆ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่าคุณและเขาใจเรายังตรงกันอยู่ไหมเนาะโอเคค่ะสำหรับกองที่3นี่ค่อนข้างแบบเจ็บหน่วงพอสมควรนะ แต่ไม่ว่าจะเครียดหรือไม่สบายใจขนาดไหนก็เอาความเครียดนั้นมากองไว้ในคลิปนี้อย่าเอาไปคิดมาก หรือคิดซะว่ามันไม่แม่นไปเลยแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้สำหรับใครที่เลือกไพ่ได้กองไม่ดี แต่สำหรับใครที่เลือกแล้วแบบหัวข้อมันค่อนข้างตรงและแบบ ตรงใจหรือตรงกับเรื่องราวของคุณนั่นอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้หยกไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบลักษณะการดูดวงแบบหยกจริตจะก้านการพูดจาแบบหยกนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ค่ะ byun_yok ค่ะ Twitter หรือ Facebook Fanpage @miraclebyme นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากให้หยกทำหัวข้อเกี่ยวกับความรัก การงานการเงินสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ และมีความสงสัยอยากให้เราทำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ โอเคค่ะหยกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย